สวัสดีค่ะ Cafe’7 นะคะ เป็นกาแฟที่มีรสชาติกลมกล่อมค่ะ หวานกำลังดี มันกำลังดี และขมกำลังดีค่ะ เป็นกาแฟที่เหมาะสำหรับคนเริ่มดื่มกาแฟค่ะ ตัวครูก้อยเองนะคะ เมื่อ 6 ปีที่แล้ว ไม่ดื่มกาแฟค่ะ ดื่มกาแฟไม่เป็นค่ะ และเพื่อนนะคะมาชวนลองทานกาแฟนี้นะคะ โอ้โห ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ แต่ก็สามารถดื่มได้แล้วก็ดื่มมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีเท่าไหร่จำไม่ได้แต่ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะคะ และเพื่อนครูก้อยนะคะ คนหนึ่งไม่กินกาแฟเลยนะคะ กินชาเขียว กินอะไรที่มันอ่อนๆนะคะ แล้วก็ครูก้อยทดลองนะคะ ให้ทดลองดื่มกาแฟนี้นะคะ ตอนนี้ก็สั่งกินกันทั้งบ้านแล้วค่ะ อยากให้ลองนะคะ สิ่งดีๆที่ครูก้อยมาบอกเนี่ยอยากให้ทุกคนลอง ถ้าลองแล้วไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ถ้าลองแล้วก็ดีกับตัวเองก็ดื่มต่อไปค่ะ